ว่างอีกวัน พาครูไปทานอาหารเที่ยงมาแล้วก็ เป็ดลูก มาหาที่ตกปลาครับ park ก็ไม่ไกลจากโรงแรมมากนะครับอ๋อก็ฟรีนะ แต่ว่าก็ต้องมีใบ license หรือใบอนุญาตนะครับ ตรงนี้เป็น park แล้วก็เป็น lake ที่แบบใหญ่นะ กว้างขับวนแบบเนี้ยเป็นป่าบรรยากาศดีครับอากาศไม่ร้อนด้วยเย็นๆ คนก็มานั่งตกปลากัน นี่ พาไปดู ตกปลาแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกมีเรียนผมก็ไปรับงานด้วยแหละ ก็เดี๋ยวแยกย้ายกันเย็นนี้แหละครับเผื่อได้ปลาก็ให้เอากลับไปทำให้ลูกกิน คนก็มานั่งตกกัน นี่น่าจะโอเคนะไม่ดีก็ค่อยๆย้ายที่ไป เรื่อยๆ โอเค lake มันยาวขึ้นไปนู่น เอาเรือมันลงมาได้ด้วยครับ คนก็นั่งตกกัน ตอนนี้ลูกงีบกลางวันอยู่ ให้มันนอนก่อน เดี๋ยวจะได้มีแรงมาเล่น ค่อยลงมาตก ผมก็จะ sample ก่อนเลย น้ำก็ใสอยู่นะ ผมย้ายมาอีกที่หนึ่งคนมันก็อยู่ในส่วน lake เดียวกันนะ ที่นี่แบบใหญ่มาก มันเป็นแบบธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามันแบบโอ้น่าจะหลายหลายร้อยไร่อะก็ทำทางแบบเลาะเข้าป่าอย่างเงี้ย นี่ก็มีร้านอาหารแล้วก็ dock ที่เขาเอาเรือลงไอ้บึงตรงนี้เป็นสำหรับเด็กครับ ไม่รู้ทำไมนะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาเขียนว่าสำหรับเด็ก fishing area นะ อายุ 15 หรือต่ำกว่านั้นหนึ่งเบ็ดตกปลาสำหรับหนึ่งเด็กหนึ่งคนครับ แล้วก็ตกได้เฉพาะกลางวันเท่านั้นสำหรับเด็ก ตรงนี้เขาก็ทำที่ไว้ให้เด็กนะก็ไม่เห็นมีอะไรก็เหมือนบ่อทั่วไปอะเดี๋ยวเสร็จแล้ว เราจะเลื่อนไปตรงนู้น ตรงนู้นมันมีร้านอาหารแล้วก็มี dock แบบลอยแพออกไปตรงกลางให้เราไปตก ลองเปลี่ยนไปเรื่อยครับ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก ไม่ร้อน ไม่หนาว บรรยากาศดีเงียบสงบ ธรรมชาติดีครับ
Yeah, but those are the ones hugging the fish.
เดี๋ยวพอแดดร่มลมตกมืดๆหน่อยเย็นๆเราก็จะไปหาอาหารกันทานแล้ว ดูก่อนว่าลูกๆอยากกินอะไรวันนี้ เป็นมื้อเย็นบางทีก็ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรลงเสียงกันนะ ว่าสมาชิก5คนเนี่ย เอาเสียงข้างมากครับ บางคนก็อยากกินอาหารญี่ปุ่น บางคนก็บอกอยากกินบุฟเฟ่อาหารจีน แล้วก็ต้องบางทีถ้าสมมุติว่าเสียงเถียงกันไปเถียงกันมาก็ต้องให้ปล่อยยิงฉุบกันนะแล้วก็ผลัดกัน เราเนี่ยอาจจะกินในสิ่งที่คนหนึงต้องการ รอบหน้าก็จะไปกินในสิ่งที่คนหนึงต้องการ ลูกเยอะก็อย่างเงี้ยครับ ต้องปล่อยยิงฉุบ